สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนติดตั้งโปรแกรม Quick Support นะครับ ที่เป็นโปรแกรมไว้สำหรับนะครับรีโมทเข้าไป Support ให้กับลูกค้านะครับของทางบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ เข้าขั้นตอนแรกนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ โค้ดโมบาย มี เอส ดอท คอม นะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ จะเจอหัวข้อนะครับที่เขียนว่าติดต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะเจอลิงก์คำว่า Quick Support นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าใครเคยใช้โปรแกรม TeamViewer มาก่อนหน้านี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าทางบริษัทนะครับ ซื้อ license ไว้นะครับ ดังนั้นนะครับ ลูกค้าจะต้องทำการติดตั้งตัวนี้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้ของทาง Official ได้นะครับ เพราะว่าเราซื้อ license ไว้นะครับอ่ะถ้าลูกค้าเคยเปิด TeamViewer ไว้นะครับ ที่เป็น Official ลูกค้าจะต้องทำการกด TeamViewer ตัวนั้นออกก่อน แล้วมาติดตั้งตัวนี้นะครับ ซึ่งไอตัวโปรแกรมตัวเนี้ยไม่ได้ติดตั้งนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวรันนะครับ เหมือนเราโหลดมาแล้วรันได้เลยนะครับอ่าทีนี้เราก็ทำการจิ้มเข้าไปที่ Quick Support นะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังรีโมทมาที่เครื่องทางฝั่ง Windows นะครับ ก็สังเกตว่าโหลดขึ้นมาแล้วนะครับอ่าพอโหลดขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็ทำการดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะสอนนะครับทั้งฝั่งเครื่อง Windows ด้วย แล้วก็เครื่องฝั่ง Mac นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงแรกเนี่ยจะเป็นเครื่องทางฝั่ง Windows ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เปิดตัวโปรแกรมนะครับอ่า Quick Support ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะเรียกมันว่า Quick Support นะครับ ลูกค้าครับอ่าทีนี้นะครับคุณลูกค้าจะต้องทำการแจ้งเลข ยู อาร์ ไอ ดี นะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับใช้ Quick Support ของบริษัท Code Mobile แล้วนะครับ สังเกตจากโลโก้ตัวนี้นะครับ เพราะเราซื้อ license ไว้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ แจ้งเลขนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ของบริษัท Code Mobile นะครับ ซึ่งผมก็จะจำลองว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับผมก็จะพิมพ์เลขลูกค้าเข้าไปนะครับ หนึ่งหกแปด นะครับ ห้าหกหก เจ็ด เก้าหก อ่า password ตรงนี้นะครับ จะเป็น password ของทางฝั่งผมกรอกเข้าไปนะครับ คุณลูกค้าไม่จำเป็นต้องแจ้ง password นะครับ โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ อ่า นี่ก็คือเครื่องทางฝั่ง Windows ผมสามารถนะครับใช้เมาส์ได้ใช้คีย์บอร์ดได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นการใช้โปรแกรม Quick Support ในฝั่งเครื่อง Windows นะครับ ทีนี้นะครับผมขออนุญาตออกจากตัวรีโมทตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ อ่า ไปรีโมทในฝั่งเครื่อง Mac ให้ดูนะครับ ว่าเครื่อง Mac เนี่ยทำยังไงนะครับ นะฮะอันดับแรกนะครับ เครื่อง Mac ก็เหมือนกันนะครับ เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ดโมบายมี เอส ดอท คอม เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาที่หัวข้อติดต่อนะครับ จะเจอลิงก์ที่ชื่อว่า Quick Support นะครับ ให้ทำการเลือก Quick Support ขึ้นมานะครับ อ่าตอนนี้มันก็โหลดนะครับ ซึ่งตัวโหลดตัวเนี้ยนะครับอ่าผมก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับอ่ามัน สามสิบสี่ เมก เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ สังเกตว่ามันเป็น zip นะครับ พอผม unzip เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเปิดขึ้นมาก็จะมีนะครับรูปไอคอนนะครับที่เป็นตัว โลโก้ Code Mobile นะครับ ทางฝั่งเครื่อง Mac นะครับ มันจะมีประเด็นหนึ่งประเด็นคือมันจะไม่ยอมรับนะครับพวกซอฟต์แวร์ที่เราดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตข้างนอกนั่นเอง เราเลยต้องไปกำหนดพวก Security นะครับ ก็เราจะมาที่ตรงส่วนของตัวรูป Apple นะครับ มุมซ้ายบนนะครับ หลังจากนั้นมาคำว่า System Preference นะครับ จะเจอหัวข้อที่ชื่อว่า Security and Privacy นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะหาคำว่านะครับ General ก่อนนะครับ มันจะต้องปลดหลาย step นะครับ อันดับแรกมาที่ General นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า TeamViewer Quick Support สองตรงนี้นะครับ กด Open Anyway นะครับ อ่า มันก็จะเป็นการยอมรับนะครับ กด Open หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกลับมาที่ตรงส่วนของตัวนะครับ อ่า มันจะขึ้น Dialog มาอย่างนี้นะครับ เราต้องขอตัว Permission ก่อน ซึ่ง Permission เราก็จะมาที่ตัว Privacy นะครับ ก็ยังอยู่ในหัวข้อ Security and Privacy นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็หาคำว่า Accessibility ตัวนี้นะครับ อ่า เราต้องทำการติ๊กตัว Quick Support ซึ่งในเคสนี้ผมติ๊กแล้วนะครับ อ่า ผมก็จะจำลองว่าผมยังไม่เคยติ๊กนะครับ ผมก็จะมาปลดล็อกลูกกุญแจก่อน โดยการปลดล็อกลูกกุญแจตรงนี้จะเป็น password เครื่องนะครับ ที่เราได้ทำการล็อกอินเข้ามาตอนแรกนะครับ อ่า ตอนนี้ผมล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ทำการปลดล็อกนะครับ โดยการติ๊กให้มันเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีอันนึงก็คือ Screen Recording นะครับ ก็ทำการติ๊กนะครับ อ่า TeamViewer Quick Support เมื่อติ๊กเสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดโปรแกรมนะครับ อ่า แล้วเปิดโปรแกรมใหม่นะครับ ก็คือแจ้งเจ้าหน้าที่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ผมก็จะเปิด Quick Support ใหม่อีกครั้งหนึ่ง สังเกตว่ารอบนี้นะครับ อ่า มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ แต่ตัวนี้นะครับ มันยังขึ้นคำว่า unknown อยู่ เราอาจจะต้องกด request access อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า สังเกตว่าตอนนี้มัน allow แล้วนะครับ แสดงว่าเครื่องทางฝั่งผมนะครับ สามารถรีโมทได้แล้ว ก็แจ้งเลขตรงนี้ให้กับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ อ่า ผมก็จะจำลองว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ผมก็เปิดโปรแกรม TeamViewer ขึ้นมา แล้วผมก็กรอกเลขเข้าไปนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ connect เข้ามาแล้วนะครับ รหัสผ่านนะครับ อันนี้เป็นรหัสผ่านของทางฝั่งเครื่องผมเองนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการรีโมทเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมสามารถใช้เมาส์คีย์บอร์ดได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้โปรแกรม Quick Support ในฝั่งเครื่อง Mac โอ เอส นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้โปรแกรม Quick Support ทั้งฝั่งเครื่อง Windows กับเครื่อง Mac ครับ ขอบคุณครับ